สวัสดีค่ะ เมื่อดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของหนูบ้าน Cat Hero ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แผลอยู่ตรงนี้นะ หมอแปะแผลไว้นะคะ
ฮะ ไหน
อันนี้ถึงบ้านเอาออกได้เลย้นะหมอพันห้ามเลือดไว้นิดนึง
โอ ครับผม ไปกลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วป่ะ เออ อ่ะจอดตรงนั้นก็ได้ฮะเอามาภาวะ
เดี๋ยวเอาวางกันลูกวางก่อนอ่ะ คุณเป้า เอาตรงนี้ดีกว่าลูก
ให้เห็นหน้าดิ
เปากลับบ้านนะลูก
กลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วกลับบ้าน
เปอร์นะคะ อาหาร
อ๋อค่ะค่ะ
ให้เขาเห็นหน้าเธอก่อนดิ
เออได้เห็นอะไรได้หมดอ่ะถ่ายยัง
ปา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 กลับบ้านปาปาปา
ไปลูกกลับบ้านกลับบ้าน เอออยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วลูกโอ้หนูอยากกลับบ้านแล้ว
ไปรถไม่ได้ล็อก
ไปลูกไป หนูอยากกลับบ้านแล้ว ไปกลับบ้านเราลูกกลับบ้านเรานะ
ไปกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ
โอ้กลับบ้านแล้วลูก
ปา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 ลูกปลากลับบ้าน โอเคกลับบ้านนะครับ
ห้ามดิ้นดิลูก หมอไม่ให้พี่เปาดิ้นเนี่ยเดี๋ยวเจ็บพี่เปาต้องใส่คอล่านะถ้าพี่เปาดิ้นไปดิ้นมา ฮะพี่เปาต้องใส่คอล่านะ ใส่คอล่าแล้วก็เครียดไงฮะ ใส่ไหมคอล่า แม่ก็อยู่ตรงนี้กับพี่เปาแล้วไง ฮะ เนี่ยเป่าพัดลมเย็นๆเนี่ยฮะ นั่งไปเถอะแม่นั่งได้เป็นชั่วโมงอ่ะ แม่รู้ว่าพี่อั่งเปารักแม่คิดถึงแม่ แม่ก็คิดถึงพี่อั่งเปานะ เนี่ยผู้มีพระคุณของแม่ผู้มีพระคุณของอั่งเปาก็รักอั่งเปาสงสารอั่งเปารู้ไหมลูก อืม อั่งเปารู้ใช่ไหม เปาฟังนะฟังที่แม่พูดนะ ฟังดีๆนะลูก มันก็แค่มะเร็งอ่ะลูก มันไม่ใช่มายิงเนาะเราไม่เห็นต้องกลัวมันเลยใช่ไหมลูก มันแค่มะเร็ง มันไม่ได้มายิง เราไม่กลัวมันหรอก เนาะ เราไม่คิดจะกลัวอะไรทั้งสิ้นนะลูกเนาะ นอนนะแม่กล่อมหนู อยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ alert ตลอดเลย กี้อยู่ที่โรงพยาบาลก็ แป๊บเดียวพากันร้องลั่นเลยหมอต้องรีบให้เอากลับบ้านเนี่ยดิ้นดิ้นตลอดเนี่ยเห็นไหมคะแม่ต้องคอยจับพอใส่คอล่าปุ๊บก็เครียดหอนอีก ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย มานอนบนเบาะนี่เร็ว เบาะของพี่อั่งเปาเนี่ย เห็นไหมคะดิ้นตลอดเลยหมอไม่อยากให้ดิ้นไงเหมือนกับแบบคิดถึงบ้านคิดถึงซอกมุมของตัวเองอะแต่พยายามไปตรงนู้นแบบพยายามไปตรงนี้ตลอดแม่ก็ต้องคอยจับ เลยไม่ว่ามีเขาเรียกว่าวันนี้จะไม่มีวิดีโอให้ FC ดูได้ดูแบบดีๆอะค่ะเพราะว่าอั่งเปาเครียดมากแบบพอกลับบ้านได้ก็เหมือนว่าจะไปทุกซอกทุกมุมที่ตัวเองเคยอยู่ นอนซะลูก หลับซะลูก นอนนะ ถ้าอั่งเปาดื้อนะแม่ก็จะใส่คอล่านะรู้ไหม ยังใส่คอล่าไหม นอนซะ เนี่ยใส่ไหมคอล่าเนี่ย ใส่ไหม ใส่หรือเปล่า ห้ามดื้อนะ ไม่อย่างนั้นนะใส่คอล่าแน่เลย ไม่อยากให้เขาเครียดอะค่ะ ไปไหน อย่าว่าแม่เลยเนาะแม่แค่ถอดแล้วก็คอยดูแลเขาอยู่อะค่ะ แต่ถ้าแม่เผลออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะใส่คอล่าให้ ไม่เลียพื้น ไม่ดื้อ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่คอล่ารู้ไหม ก็เดินไปไหนไม่ไกลก็มาหาแม่อีกอะเห็นไหม เห็นไหม แล้วไปไหนไกลได้อะแล้วก็มานั่งซบอยู่ตรงเนี้ย แม่ก็ต้อง นั่งแหกขาอีกเอา FC จ๋าแม่นั่งแม่ก็ต้องนั่งแบบขายาวๆไม่งั้นเขานอน แม่ไม่สุภาพนะ แม่ต้องขอโทษเพราะว่าเขาต้องนั่งแบบนี้ ต้องขอโทษนะคะ FC เดี๋ยวบอกว่าแม่ทำไมไม่สุภาพ คือนั่งดีๆไม่ได้เขาจะฟุดฟัดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาจะต้องเอาหน้ามานอนที่ตักอย่างเงี้ยค่ะประจำอยากให้เขาทำแบบเนาะ ให้เขารู้ว่าแม่ก็ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิม นั่งดีๆ เบาะ แม่ไม่ได้ใส่ผ้าถุงไง นั่งดีๆนั่งดีๆเบาะของเขาค่ะ เขาขุดเนาะอันเนี้ยเนี่ยมันขุดใช้เกาเอานะ ถ้าคนไหนเลี้ยงหมาจะรู้อะค่ะเขาชอบขุดชอบเกาพังเป็นอันๆนะคะพังเป็นอันๆไป ยังใช้ได้ใน FC เบาะของเขา แม่เกาให้ แม่ก็ไม่เรียบร้อยเนาะ นั่งไม่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรหรอก แม่ไม่อยากสร้างภาพแม่เป็นอย่างนี้นะ FC จ๋า คือนั่งแล้วลูกมันก็ต้องนั่งได้ไงคะ ไปไหนอีกอะเดี๋ยวคอล่าอยู่ไหนเนี่ยเอาคอล่ามาสิพี่เปาไม่อยู่นิ่งเนี่ยเอาคอล่ามาขู่ตั้งแงบเลยเนี่ยใส่ไหม ใส่ไหม แม่ต้องดุนะแม่ไม่ดุเขากุไม่กลัว ไม่ต้องมาหานั่งเฉยๆนอนลงไป ต้องให้กลัวบ้างไม่เลียค่ะ ไม้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ใส่คอล่าถ้าพี่อั่งเปาดื้อนะ แม่จะให้ใส่คอล่า แล้วแม่ก็จะเดินหนีออกไปเลย ชอบเกาค่ะ ไม้สำหรับเขาเอาไว้เกา นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ พี่อั่งเปา มานอนตักนี่มาเร็ว มาเร็ว เห็นไหมคะอ้อนแม่เห็นไหมคะ แม่ก็รู้ไงแม่ก็รักไงนอนเฉยๆนอนเฉยๆอ้อนค่ะถ่ายไม่ถนัดหรอกเพราะว่า เหมือนอ้อนตลอดเลย ค่ะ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 รู้ค่ะรัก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 แม่อะรัก ตอนนี้คือแม่ไปทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เหมือนกับไม่ห่างเลยแม่ไปไหนก็ต้องตามติด คิดถึงไง ถ่ายถ่ายถ่ายแม่คอยดูอยู่เนี่ยแผลเห็นไหมคะ พี่อั่งเปานั่งเฉยๆไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนไม้กับคอล่าอยู่ไหน ไม้กับคอล่าอยู่ไหน ไม้อยู่ตรงนี้นะแล้วคอล่าอยู่ตรงโน้น แม่พูดแล้วไงว่าพี่อั่งเปาต้องอยู่เฉยๆห้าม alert หน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ ต้องเป่าพัดลมให้ เขามาตัวร้อนจี๋เลย เนี่ยนั่งใกล้แม่อีกแล้วค่ะเห็นไหม คิดถึงกันมาก แม่ขอกราบขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยเหลือแม่กับอั่งเปาในครั้งนี้ถ้าแม่ไม่มี FC แม่คงหัวใจสลายแม่ก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอั่งเปาก็ไม่รู้จะอยู่แบบไหนยังไงเพราะแม่เองก็ แม่พูดไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวแม่จะจุกแล้วแม่ก็จะดราม่าเอาอีกเป็นคนที่นิสัยแย่มากอะไรนิดอะไรหน่อยก็อย่างเงี้ย นะ หวังว่า FC คงเข้าใจแม่นะคะแต่แม่ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดตรงๆ ไม่รู้จะกล่าวคำว่าตรงไหนที่มันมากไปกว่าคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ อีก2วันหมอนัดนะคะ หมอนัดเขาเรียกว่าหมอนัดทำแผลแล้วก็นัดตรวจฉี่ตรวจเลือด อีกครั้งหนึ่งนะคะค่าใช้จ่าย เดี๋ยวแม่โพสต์ให้ดูแต่ทีเนี้ยถ้าแม่โพสต์แล้วเนี่ยแม่ขอโพสต์ในเขาเรียกว่าโพสต์แป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวแม่จะขออนุญาตลบ โพสต์เก่าๆออกที่เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่า มันเสี่ยงมากเลยเพราะว่าช่องเพิ่งจะเปิดให้แม่ไปตอนที่แม่ลบค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าผู้บริจาคออกแล้วก็เหมือนกับว่า เขาเปิดอนุมัติให้แม่ค่อนข้างเร็วทีนี้แม่ก็เลยกลัวว่าถ้าแม่โพสต์ลงไปอีกทีนึงมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าแม่ไม่โพสต์แม่ก็เกิดความไม่สบายใจจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะถ้าเกิดว่า FC ท่านไหน เขาเรียกว่าต้องการเห็นในบิลของค่าใช้จ่ายแม่สามารถที่จะ inbox ไปให้ดูแล้วก็ไลน์ไปให้ดูทุกสิ่งอย่างเลยเดี๋ยวแม่จะขออนุญาตลบบิลเก่าๆอีก2ใบนั้นไปนะคะมี FC บางท่านได้ทักทายมาแล้วนะคะว่าขอดูบิลหน่อยนะคะงั้นแม่พูดเลยแล้วกันเนาะ เงินส่วนต่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ไปหยิบบิลมาก่อนเดี๋ยวแม่พูดเอาอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะบิลค่าใช้จ่ายถ้าแม่ทำอยู่ในคลิปคงไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องตัดออกเนาะจะได้เห็นกันหมดว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ นะตามยอดบิลนะคะ บิลค่าใช้จ่ายตามยอดนี้นะคะ เดี๋ยวแคปไปดูกันแล้วกันนะคะรายละเอียดอะไรต่างๆยังไงเนี่ยถ้า FC เขาเรียกว่า FC ต้องการนะคะ ID Line มาหาแม่เลยนะคะแอดไลน์มาหาแม่เลยเดี๋ยวแม่ส่งค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ดูอีกทีนึงนะคะอีก2วันแม่จะต้องไปตรวจเลือดตรวจฉี่แล้วก็ อัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ได้อัลตราซาวด์ไปแล้วนะคะแล้วก็ได้พบเขาเรียกว่า ก้อนเนื้อนะคะซึ่งหมอบอกว่าน่าจะเป็นของในส่วนของมะเร็งอะนะคะเพิ่มเติมทีนี้ก็ให้กินยาด้วยให้อะไรด้วยซึ่งตรงนี้แม่ได้ทำใจแล้วนะคะว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดถ้าอั่งเปาจะต้อง admit อีกครั้งหนึ่งแม่ขอพูดตรงนี้นะคะถ้าอั่งเปาจะต้อง admit อีกครั้งหนึ่งแม่เลือกที่จะไม่ admit แล้วนะคะแม่คงรักษาในส่วนที่ คนเป็นแม่ให้กับลูกได้เพราะว่าแม่ไม่อยากทิ้งเขาไว้ตรงนั้นหลายวันแล้วมันเกินความรู้สึกของแม่เกินความรู้สึกของลูกไปแล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ไหวจริงๆมันไม่ได้ไหวเพราะว่าในเรื่องของปัจจัยอย่างเดียวมันไม่ได้ไหวในเรื่องของจิตใจด้วยถ้าอั่งเปาจะเป็นอะไรไปขอให้ อยู่ในมือแม่ดีกว่านะคะหวังว่า FC ทุกท่านคงเข้าใจ คือตอนนี้ครั้งแรกเนี่ยเราได้ยื้อกันสุดชีวิตแล้วเขาดังมีลมหายใจกลับบ้านแล้วนะคะได้มีความสุขครั้งสุดท้ายในบ้านแล้วแม่ก็เลยต้องขออนุญาต FC อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดอะไรอีกครั้งหนึ่ง แม่ขอให้เขาอยู่กับแม่ นะคะหมดลมหายใจไปกับแม่ดีกว่าแต่ในลักษณะวันนี้ตอนนี้หมอนัดให้ไป วันนี้แม่จำเป็นที่จะต้องไปเพราะว่าอั่งเปายังมีลมหายใจอยู่อั่งเปายังแข็งแรงอยู่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอั่งเปาไม่ไหวแล้วจะต้อง admit ไหม แม่ขออนุญาตบอกเลยนะคะว่าแม่ไม่ admit แล้ว ให้เขาหมดลมหายใจอยู่กับแม่ หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำ FC คงเข้าใจนะคะแม่ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่คงไม่ต้องโพสต์เรื่อง บิลแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนยังไงนะคะID Line มาหาแม่เลยแล้วเดี๋ยวแม่จะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าแม่กลัวช่องเพิ่งจะได้เปิดไปนะคะแม่กลัวว่าจะต้องมีปัญหากับทาง YouTube เขานะคะแล้วเดี๋ยวแม่จะขอลบบิลเก่าๆออกจากตรงนั้นไปด้วยเพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเขาจะตรวจสอบอีกทีนึงไหมแม่ต้องกราบขอโทษทุกๆท่านแต่แม่ก็ได้โพสต์ไว้ให้เห็นแล้วบางส่วนเนาะทุกท่านคงจะเห็นอยู่นะคะแม่ขอบคุณมากมายขอบคุณอีกครั้งแม่จะตั้งใจทำในส่วนของแม่นะคะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะขอบคุณ ลมหายใจของอั่งเปาที่ยังมีอยู่ข้างๆแม่ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมากค่ะ